ดูกันใกล้ๆ นะครับผม เป็นจารอักขระล้านนานะครับ ภาษาล้านนานะครับผม ลงรักปิดทองนะครับ ครูบาอริยชาติท่านจารเองนะครับผม น่าใช้มากนะครับ สนใจติดต่อนะครับ ร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 นะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ